สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 2566 ลอตเตอรี่ก็ได้ออกเรียบร้อยนะครับ 2 ตัวล่าง 99 นะครับ ส่วนนะครับเซตก็ได้จบเรียบร้อยสำหรับวันนี้นะครับ ลบอยู่ 1.54 จุดนะครับ
มาแล้วก็กดที่หน้าจอ1ครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก 720p นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ
อยู่ที่ 1,539.84 จุดนะครับ ถือว่าย่อตัวเล็กน้อย ส่วนตลาด MAI ก็สามารถปิดกลับขึ้นมาบวกได้ที่ 1.79 จุดนะครับ อยู่ที่ 494.69 จุดนะครับ ถือว่าจะยังคงรักษาระดับมาตรฐานนะครับ ราคาก็ย่อตัวขึ้นมานิดหน่อย จริงๆ ถ้าเกิดเราดูถึง การเคลื่อนตัวของเซตนะครับเพื่อดูความมั่นคงของเซตนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูของเซตกันนะครับ เข้าไปดูที่จังหวะตารางของเซตนะครับ ว่า จะเป็นเช่นไรนะครับ ถ้าเราดูใน time frame day นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้น มีการย่อตัวแล้วก็โอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนั้นก็ยังคงมีอยู่นะครับ แต่ว่าราคานั้นอยู่ต่ำกว่าเส้น200วันนะครับ ก็ต้องอาศัย volume เยอะแยะนะครับที่จะต้องดีดกลับขึ้นไป แต่ว่าถ้าดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของ MACD นั้นก็ยังมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป เพราะยืนเหนือกว่าเส้น Signal นะครับสำหรับ MACD ของส่วน RSI ก็อยู่ที่ 38 นะครับ ถือว่ายังคงมีโอกาส sideway กลับฟื้นคืนขึ้นไปได้ แล้วก็ ราคาอยู่เพียง 38 แล้วก็เซตวันนี้ก็มีโอกาสที่ จะกำลังตัดสินใจว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ถือว่ามีแรงสู้นะครับ มีแรงต่อสู้ของ การที่จะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดู time frame week ของเขานะครับ จะเห็นว่า time frame week ของเซตนั้น แน่นอนว่าต้องดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามา ยืนอยู่เหนือเส้น 200 วันนะครับ จังหวะก็คือเหมือนกับจะเป็นสัญญาณการ rebound นะครับใน time frame week นะครับ บอกว่าสัญญาณ rebound นะครับ เพราะ มี 3 แท่งเทียนที่น่าสนใจนะครับ คือตรงนี้นะครับ เป็นสัญญาณการน่าจะ ค่อยๆ rebound นะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนะครับ สำหรับ time frame week เนื่องจากว่าถ้าเรา ดูจากการเคลื่อนตัวนะครับ ถ้าเรา ยึดหลักนะครับของนะครับ ถ้าราคากับเวลาผกผันซึ่งกันและกันทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงต่ำนะครับ เมื่อราคาต่ำสุดมันก็จะถูกผลักขึ้นไปให้สูงสุด สูงสุดก็จะลงต่ำสุด ต่ำสุดก็จะผลักขึ้นไปที่สูงสุด เป็นเช่นนี้ ไปทางขวามือเป็นแบบ Infinity นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากนี้ก็จะเห็นว่าเขาลงมาต่ำสุดเรียบร้อย แล้วเขาก็ค่อยค่อยขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเรียบร้อย แล้วเขาก็ลงมาจุดที่จุดต่ำสุดเรียบร้อย ทีนี้ก็จะเป็นการดีดกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ เป็นแรงส่งพอดีนะครับ ใน Time Frame Week ก็บอกว่าราคานั้นจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปที่จุดสูงสุดที่ทางการขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูอย่างนี้ Time Frame Week ยังสามารถช่วยไว้ได้นะครับ ราคายังคงจะดีดกลับขึ้นไปนะครับสำหรับ Time Frame Week นะครับของ SET นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะวันนี้นะครับของราคาในอาทิตย์นี้นั้น แน่นอนว่าจะต้องมีการค่อยๆฉีดกลับขึ้นไป ถึงอาทิตย์หน้าก็จะต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ถ้าเรา ดูทิศทางนะครับ ทาง Channel ก็ขออนุญาต บอกว่าราคามันจะดีดกลับขึ้นไปที่จังหวะ ด้านบนสุด เพราะว่าเขาลงมาต่ำเรียบร้อยนะครับ มาแตะด้านล่างเสร็จเราก็จะค่อยๆ ดีดกลับขึ้นไป แตะด้านบนนะครับ แล้วก็ลองดูว่าสามารถมีพลังที่จะพุ่งชนเส้น2ร้อยวัน แล้วดีดกลับขึ้นไปเพื่อเปลี่ยนแกนเป็นขาขึ้นต่อไปที่ 1,700 1,800 ได้หรือเปล่า เราต้องรอติดตามดูกันต่อไปนะครับ ทีนี้เราเข้าไปดูการสแกนหุ้นในส่วนของ volume นะครับ เพื่อนำมาดูนะครับว่าจะต้องเข้า เก็งกำไรหุ้นตัวไหนนะครับเราก็ใช้ตลาด SET กับตลาด MAI นะครับ แล้วก็ MACD ต้องมีมากกว่า 0 นะครับ แล้วก็มี MACD ที่เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ 2 ตัวนะครับ แล้วก็เน้นที่ volume นะครับ แล้วเราก็กด Run Screen ขึ้นไป เพื่อดูทิศทางการเคลื่อนตัวนะครับ ทีนี้ก็จะเห็นว่าตัวสำคัญที่สุดก็คือตัวอยู่ด้านบนนะครับ ตัวที่มี volume เข้ามาวันนี้มีอยู่ 500,000 แล้วก็ volume value อยู่ที่ 204,000นะครับ ก็คือ NCAP นะครับ มาดูว่า NCAP นั้นเป็นจังหวะใดนะครับ เราก็ใส่ indicator ที่เราใช้ประจำนะครับใส่เข้าไป ก็จะเห็นว่าจังหวะของ NCAP ก็ ยังคงมีโอกาสพุ่งขึ้นไปต่อได้นะครับ ถ้าดูตรงนี้นะครับ ถ้านักทุน เชื่อมั่นในการขึ้นลงของราคาว่าต่ำสุดมันต้องขึ้นไปสูงสุด ราคามันถึงต่ำสุดจุดเส้นต่ำสุดหรือยังนะครับ แล้วราคามันจะต้องลงมาที่ต่ำสุดจากตรงนี้มันคือว่ามันอยู่ในเส้น200วัน มันเกาะเส้น200วันมานาน แล้วก็ ดีดพุ่งขึ้นไปตัว NCAP นะครับอย่างนี้ก็อาจจะมีโอกาส sideway จะเห็นว่าดูเหมือนว่าราคามัน จะต่ำสุด แล้วก็มันจะขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ต่ำสุดนะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นมาที่จุดสูงสุดบริเวณนี้นะครับ ถ้าเป็นแนวโน้มทั่วไป แต่ว่ามันมีเส้น2ร้อยวันพาดผ่านตรงกลางนะครับแต่ว่ามันก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เพราะว่าถ้าดูจาก indicator ก็จะเห็นว่า MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับแล้ว RSI ก็ยังคงอยู่แนวโน้มในด้านบนนะครับ ก็ยังคงชี้ออกด้านข้างนะครับ เพราะนั้นราคามันก็ยังคงมีการต่อสู้ แต่ว่ามันมีไส้เทียนด้านบนยาวกว่าด้านล่างนะครับล่าสุดคือมีไส้เทียนด้านบนยาวกว่าด้านล่างมีโอกาสที่ราคาจะ ร่วงลงมาต่อได้อีกนะครับก็อาจจะถือว่าตรงนี้เป็นจุดสูงสุดของเขาก็ได้นะครับ เมื่อมีจุดสูงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็ต้อง sideway down ลงมา อาจจะลงมาแล้วมาชนเส้น2ร้อยวันตรงนี้ แล้วก็ดีดดีดกลับขึ้นไป อย่างนี้ก็เป็นไปได้อีกนะครับ แต่ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็อาจจะเข้าที่ ราคาปัจจุบันก็คือ 4.66 นะครับ เข้าที่ 4.66 ถ้าราคาพุ่งขึ้นไปแล้วก็ปล่อยมันพุ่งขึ้นไป แต่ว่า ถ้าราคามันลงมาเราก็ต้องโดดหนีที่ราคา 4.5 แล้วก็cut out ออกที่ 4.5 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ารอซื้ออีกครั้งหนึ่งก็อาจจะรอที่ 4.07 หรือ 4 หรือ 3.91 ก็ได้นะครับ จังหวะ เข้าซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ 5.41 หรือ 5.30 นะครับสำหรับ NCAP นะครับ อันนี้ก็ดูจากจังหวะแล้ว น่ากลัวว่ามันยังคงจะขึ้นต่อนะครับ เพราะว่า MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ อันนี้เราก็เป็นการพิสูจน์เครื่องมือด้าน MACD นะครับ ถ้า MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ ราคามันก็ยังคงจะต้อง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ จากจังหวะนี้นะครับ เราก็เรียนให้ทราบว่า NCAP ยังจะต้องมีโอกาสที่จะทำกำไรขึ้นต่อไปนะครับ ถัดมาตัวที่2นะครับที่มีvolume นะครับเราก็ เป็น KTB นะครับแล้วก็ยังคงเป็นตัวที่ทำแล้วก็ sideway ออกด้านข้างนะครับ หลังจากที่ราคาพุ่งขึ้นมาจำได้ไหมครับว่าตัวนี้นั้นตอนแรกตรง linear เส้น linear regression ต่ำกว่าตัวนี้นะครับ เส้น linear regression น่าจะอยู่ด้านล่างแถวๆนี้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่ราคาก็ sideway ออกมาด้านข้างนาน ก็เลยทำให้ราคาของ linear regression ขยับขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆออกมาด้านข้าง เดิมทีนั้นเป็นจังหวะ sideway down นะครับ ราคาของ linear regression มัน sideway down แต่พอการเคลื่อนตัวแล้วพุ่งขึ้นมา แล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้น2ร้อยวันไปได้สักระยะหนึ่ง ประมาณ 1 อาทิตย์กว่าๆเกือบ 2 อาทิตย์นะครับ ราคาของ linear regression ก็ค่อยๆ ขยับ sideway ไปทางด้านข้าง เกือบจะ sideway ไปทางด้านข้าง down นิดเดียวนะครับ จังหวะนี้นะครับ ถ้าเขายังคง sideway ต่อราคามันจะค่อยปรับแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปรอลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับ KTB ถือว่าโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ราคา 22-23 บาทก็มีสูงขึ้นมาทีเดียวนะครับ ดูจาก MACD นะครับยังคง sideway ถึงออกไปทางด้านข้าง RSI ก็อยู่ด้านบนใกล้ๆ overbought นะครับ ราคาก็ยังคงต้อง sideway ออกด้านข้างนะครับ ถามว่าลงทุนหรือทำหรือเก็งกำไรได้หรือเปล่า ถ้าเข้าตรงนี้ราคาก็น่าจะ ทำกำไรให้กับทุกท่านที่ 22-23 บาทนะครับคือต้องทนถือให้มันมีจังหวะและโอกาสถึงราคา 22-23 บาทนะครับเห็นได้จาก time frame week นะครับ time frame week บอกว่าราคามันจะขึ้นไปที่ 20 21 22 บาท ราคาชี้ไปที่ 23 บาท คือสูงสุดคือ 23 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาที่ 18.80 ก็ยังคง มีโอกาสพุ่งขึ้นไปต่อนะครับถ้าดูจาก time frame week ก็คือจุดต่ำสุดของการเคลื่อนตัวของราคานะครับอยู่ที่เส้นต่ำสุดเมื่อจากสูงสุดมาแล้วก็ลงมาที่ต่ำสุดแล้วทีนี้ก็จะกลับขึ้นไปที่จังหวะสูงสุดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสามารถทนเรากัดฟันทนถือราคามันก็จะ ดีขึ้นไปที่22 บาทนะครับ22 23 บาท ก็อาจจะไปที่ 23 บาทได้ในที่สุดการเคลื่อนตัวของ KTB ถือว่า ตอนนี้ก็ยังคงเป็นต้นเทรนนะครับถ้าเกิดท่านจะเข้านะครับก็ที่ 18 บาทแล้ว ผลตอบแทนคือ 22 บาทนะครับทำกำไรได้ขึ้นไปอีกนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันมีโอกาสเช่นนี้ แล้วจังหวะมันจะมายังไงนะครับก็แต่ว่าประเด็นสำคัญคือถ้า MACD ยังคงชี้ขึ้นแล้วก็ถึง sideway up ไปทางด้านข้างก็ถือว่าราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปแต่ถ้าเราดูด้วยความเป็นกลางนะครับเมื่อราคาขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้นด้านบนตรงนี้ มันก็จะ sideway down ลงมาชนเส้น2ละวันแล้วก็พุ่งกลับขึ้นไปทางที่ดีก็คือรอซื้อที่เส้น2ละวันที่ราคา 17 บาท 17.117 บาทถ้าเกิดราคามันร่วงลงมา มันจะชนเส้น2ละวันและสวิงกลับขึ้นไปสำหรับ KTB ก็ยังถือว่าปลอดภัยนะครับถือว่ายังคงปลอดภัยนะครับมี2 step ให้เก็งกำไรนะครับกำไรแรกก็คือยังคง sideway ไปทางด้านข้างอยู่ที่ 18 บาท อีกจังหวะหนึ่งถ้ามันร่วงลงมาที่ 17 บาทมันจะมาเด้งที่ 17.17 บาทที่เส้น2และวันนะครับเราก็เด้งกลับขึ้นไปก็ทำกำไรนะครับสำหรับ KTB นะครับทีนี้มาดูปตทนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราเรียนให้ท่านทราบเพื่อถึงจังหวะการเข้าเก็งกำไรนะครับ ว่าจังหวะจะเข้าเก็งกำไรในจุดไหนได้บ้างนะครับเราก็ลองดูว่าโอกาสของการเคลื่อนตัวมันจะมีโอกาสไปที่เป้าหมายที่เท่าไหร่นะครับ ท่านนักทุนก็กรุณาใช้พินิจพิเคราะห์พิจารณาดูใจเย็นนะครับ ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจเชื่อนะครับจนกว่าท่าน จะได้เห็นว่า เราเรียนให้ท่านทราบว่าการเคลื่อนตัวนั้นมันมีโอกาสเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อตรงนี้นะครับเมื่อมันลงมาต่ำสุดมันก็ต้องขึ้นไปที่จุดสูงสุดแล้วมันก็มา sideway ที่ตรงนี้บริเวณนี้นานๆนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนแกนให้ sideway มาทางด้านข้างราคาก็ จะค่อยๆปรับตัวขึ้นไปนะครับสำหรับตัว ปตทนะครับตอนนี้ราคามันยังไม่ถึงจุดสูงสุดมันก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ด้านข้าง sideway มาด้านข้างนะครับเพราะว่าอะไรครับ MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ RSI อยู่ด้านบนอยู่ที่ 62 นะครับใกล้จะ overbought แล้วนะครับแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องค่อยๆเคลื่อนตัวไป เพราะว่า volume ยังคงมี volume ขายนะครับ เมื่อวานมี volume ซื้อนะครับสีเขียวนะครับเมื่อวันนี้ก็เป็น volume ขายสีแดง ถ้ายังคงมี volume สีแดงสำหรับวันพรุ่งนี้ราคาน่าจะย่อตัวลงไปนะครับ เอาเป็นว่าตรงนี้จะเป็นจุดสูงสุดของเขานะครับ พอ น่าจะเป็นจุดสูงสุดเพื่อที่จะราคาจะย่อตัวลงมาต่ำสุดตกลงมาที่บริเวณนี้นะครับ ทีนี้ก็อันตรายนะครับ เราก็จะได้เห็นราคา 29 บาทสำหรับตัวปตทนะครับ ที่ไม่อยากเห็นสำหรับท่านนักทุนก็ถ้าเกิดท่านดูแบบนี้ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเขามีการแรงขายสะสมนะครับปตทนี่รู้สึกว่า มีการเทขายออกนะครับ มีแรงขายเทออกนะครับ จะเห็นได้จากอะไรครับ เราจะดูแรงขายได้จากอะไรครับ ก็ไปดูที่เมนู ไปดูที่เมนู เขาเรียกว่า Top Money Out นะครับ อันนี้คือ Top Money In นะครับ ตัวแรกนี่คือมีแรงซื้อเข้ามานะครับ ส่วนตัวที่ 2 คือ Top Money Out นะครับ ตัวปตทถือว่ามีแรงขายนะครับ เห็นไหมครับ ขายออก 297 ล้าน 99 ล้านนะครับ หน่วยเป็น M นะครับ M ก็ 03 ตัวนะครับ อันนี้ก็ท่านก็จะเห็นว่าปตทมาอันดับ 3 นะครับ ที่ มีแรงออกของเงินนะครับ เงินลงทุนออกนะครับ อันดับแรกคือ AOT อันดับ 2 คือ BDMS และอันดับ 3 คือ KBank ส่วนอันดับ 4 ก็คือปตท แล้วก็ปตท GC ก็จะเห็นว่า แต่ละตัวนั้นมีแรงเทขายออก 700 กว่าล้าน 500 กว่าล้าน 300 กว่าล้าน 299 ล้านก็คือปตท แล้ว 257 ล้านก็คือปตท GC นะครับ แล้วก็ 164 67 ล้านก็คือ SCB นะครับ อันนี้คือเราดูต้องดูทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราจะต้อง คือใช้สมองอันน้อยนิดของเราจดจำนะครับว่าอะไรเป็นอะไรบ้างอะไรมันผนวกแล้วมีการเคลื่อนตัวอย่างไรนะครับ คือเราไม่ได้ใช้บ่าแบกหาม เราไม่ได้ใช้แรง เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆจำพวกนี้เอามา แล้วก็ค่อยๆมาดูว่า โดยหลักการแล้วมี volume เยอะ คือหมายความว่า volume ซื้อเป็น volume ขายเยอะนะครับ แล้วมันมี สิ่งไหนที่เกี่ยวข้องกันบ้าง อย่างเช่น Top Money In Top Money Out เราก็ต้องดูให้มัน ครอบคลุมนะครับ เราก็มาดูถึงผลการดำเนินงาน F45 อีกต่างหากนะครับ ถ้ามันมีรายงานมานะครับกำไรเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับสำหรับ AOT นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ AOT ก็มีกำไรเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อย แต่ถ้าเป็นปตทล่ะ ราคาเป้าหมายเขาบอกว่าปตทมีราคาเป้าหมายที่ 40 บาทนะ สำหรับ ASL นะครับสำหรับ ทิสโก้เขาบอกว่ามี 39 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเราดูไปเรื่อยๆนะครับรายละเอียดของเขานั้นเป็นอย่างไร ก็มีผลการดำเนินงานมา F45 ให้เห็นแล้วนะครับ ดูแล้วครับพวก F15 ของไตรมาสแรกของปีนี้นะครับไตรมาสที่1นะครับก็ผลปรากฏว่าได้กำไรมาไม่กี่บาทนะครับปี 65 นั้นทำกำไรไป 24 ล้าน วางวงเล็บเป็นพันบาท ส่วนปี 66 นั้นก็ทำกำไรมาได้ 27 ล้าน ต่างกัน 2 ล้านนะครับถือว่ายังแต่ว่ายังคงทำกำไรมาได้มากกว่าเดิมนะครับก็ถือว่ายังคงทรงตัวนะครับสำหรับปตท.ยังคงเอาตัวรอดไปได้ของปตท.นะแต่ว่าเมื่อเราดูการปันผลแล้วก็ น้อยนะครับอยู่ที่ 0.70 นะครับการปันผลนี่นะแล้วก็มี PE 9 แล้วก็ จากการดำเนินงานก็ 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 0.77% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 2.38 เท่ากับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับซึ่งราคาก็หมายความว่ามันเสมอตัว อันนี้เราพูดถึงปตท.นะครับเราก็ยกตัวอย่างถึง Money Out ให้เห็นนะครับว่า แนวโน้มเป็นเช่นไรนะครับนี่คือวิธีการวิเคราะห์แล้วก็การจดจำเล็กๆน้อยๆ ที่ควรจะจดจำนะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ แล้วเราก็ ดูแล้วก็ผนวก รายการขึ้นมาให้มันสอดคล้องกันนะครับ ก็เป็นดังที่ท่านเห็นนะครับ ทีนี้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับโซล่านะครับโซล่าโซล่าเกิดอะไรขึ้นกับโซล่าครับโซล่าเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมราคาถึงพุ่งรุนแรงอย่างนี้นะครับถ้าพุ่งรุนแรงอย่างนี้แสดงว่าเขากลับมาพลิกทำกำไรนะครับของโซล่านะครับ เห็นจังหวะยังคงมีโอกาสขึ้นได้ต่อนะครับ เพราะอะไรครับ MACD ขึ้นไปชนเส้น zero นะครับ ยืนเหนือเส้นสัญญาณนะครับสำหรับ MACD นะครับสำหรับโซล่านะครับ ถือว่ายังคงทำกำไรได้ต่อไป ราคาก็โอ้ดีดกลับขึ้นไปได้สวยงามทีเดียวนะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ RSI ขึ้นไปชน overbought นะครับว่า volume เข้ามาอย่างมโหฬารนะครับ การเคลื่อนตัวก็ จะพุ่งจากเส้นต่ำสุดขึ้นไปที่เส้นสูงสุดนะครับ ในทันทีทันใดนะครับ แสดงว่าจะต้องมีผลการดำเนินงานที่งดงามนะครับ เราต้องเข้าไปดูที่ view quote ของโซล่านะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ไปดูผลการดำเนินงานล่าสุดของเขานะครับนะฮะซึ่งโซล่ามีการแก้ไขผู้ถือหุ้นนะครับ แล้วก็ปลดเครื่องหมาย 4 นั่นเองอ๋อนะครับ ก็เลยมีโอกาสแล้วก็ดูที่ F45 ของโซล่านะครับว่า พลิกกลับมาทำกำไรได้จริงหรือเปล่านะเห็นเลยนะครับว่าทำไมราคาถึงพุ่ง เพราะว่าเขาพลิกกลับมาทำกำไร เพราะว่าเดิมทีนะครับปี 665 นั้น ขาดทุนอยู่ 42,000พอปี 66 พลิกกลับมาได้กำไรไป4ไอ140,000นะครับ นี่แหละครับคือหุ้นที่ คือเราต้องหาหุ้นแบบนี้ที่ ที่ปีก่อนนั้นขาดทุน แต่ว่าพอมา ต้นปีนี้มีกำไรนะครับ ราคาเลยพุ่งแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกับของคามาดแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวที่ 2 ที่เราเห็นกันนะครับ ว่าราคาพุ่งขึ้นไป เหมือนกับ NCAP เหมือนกันนะครับ ราคาพลิกมาทำกำไร ราคาก็เลยพุ่งพรวดขึ้นไป หุ้นแบบนี้นะครับที่เราต้องจับตาดูนะครับ หุ้นไหนที่กลับมาพลิกทำกำไร ราคามันจะพุ่งกระฉูดขึ้นไป นะครับ ก็เรียนให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับว่าหุ้นเหล่านี้นะมีโอกาสที่จะพลิกขึ้นไปทำกำไร ไปดูไฮไลท์ของเขานะครับ ดูไฮไลท์ของโซล่านะครับว่าโซล่าของเขานั้น 3 เดือนที่ผ่านมาเขาลบอยู่ 6.59 นะครับจากการขาดทุน แต่ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ค่อยๆบวกขึ้นมา 23% แล้วบวกขึ้นมาอาทิตย์ล่าสุดก็คือ 30.77% ถือว่าพุ่งมาแรงทีเดียวนะครับ ถือว่า ราคาทำกำไรให้กับตัวเขาเองนั้นสุดยอดทีเดียวนะครับ ก็ราคาบวกขึ้นไป 0.14 จุดนะครับ ถือว่าพุ่งขึ้นมาแรงทีเดียวนะครับ อยู่ในหมวดทรัพยากรหมวดพลังงานสาธารณูปโภคถ้าเกิดว่าเข้าใครเข้าโซล่าไว้ก็ถือว่าได้กำไรอย่างมโหฬารทีเดียวนะครับ ราคาก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปนะครับ ราคาของโซล่านะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ นี่นะครับคือจังหวะที่เรามาดูว่า เอ๊ะทำไมเราต้องมาดูถึง volume ต่างๆนะครับ ว่า เอ๊ะทำไมโซล่ามี volume เข้ามา เพียง300,000นะครับ แล้วก็มี value เพียง 26,000ทำไมราคาถึงพุ่งดีจังเลยนะครับโซล่านะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ มีโอกาส ทำกำไรขึ้นกับให้กับท่านนักทุนนะครับ นี่เราก็มาดูนะครับว่า ถ้าเราหาหุ้นแบบนี้นะครับในตลาดนะครับ หาได้จากอะไรหาก็ดูได้จาก F45 ของเขานะครับ ราคามัน กลับพลิกกลับมาทำกำไรในไตรมาสแรกนะครับ ราคาเลยพุ่งแบบนี้นะครับ ก็อยากให้ท่านนักทุนได้จดจำแล้วก็นำไป วิเคราะห์เพื่อจะทำกำไรในหุ้นแต่ละตัวที่ท่าน คิดเห็นนะครับ และมีโอกาสที่จะทำนะครับCPALL เป็นอย่างไรบ้างครับ CPALL ก็เป็นจังหวะที่กำลังจะลงนะครับ เมื่อเขาขึ้นไปที่จังหวะสูงสุดคือเขาแตะตัวต่ำสุด แล้วเขาก็พุ่งเลย เส้น200วันขึ้นไป แล้วก็ทีนี้จังหวะของเขานะครับ ต้องรอให้เขาลงมาที่เส้น200วันนะครับ คือราคา 62.74 นะครับ ราคาเขากำลังจะลงมานะครับ ถ้าเขาลงมาแตะเส้น200วันปุ๊บ ต้องซื้อที่ 62.74 เพราะราคามันจะสวิงกลับขึ้นไป อันนี้เราบอกเทคนิคในการที่จะทำกำไรนะครับ เพราะว่าเส้น200วันคือเส้น resistance นะครับ คือมันมีแรงต้านทาน ถ้าเกิดว่าราคาลงมาชน มันจะต้องดีดกลับขึ้นไป รอนะครับ รอดูนะครับว่าจะทำกำไรได้จริงหรือเปล่า สำหรับ CPALL นะครับ ก็ต้องรอที่เข้าที่ 62.74 นะครับเพราะอะไรครับ MACD ยังคงอยู่เหนือเส้น Signal แล้วก็อยู่เหนือเส้น Zero นะครับ RSI ก็อยู่ที่ 53 ก็มีโอกาสที่สวิงกลับขึ้นไป ตัว MACD ก็มีโอกาสที่จะ swing sideway กลับขึ้นไป เราก็รอแค่ volume เข้ามานะครับ ตอนนี้ก็คือว่าถ้าไม่มีเส้น200วันเส้นนี้ ราคามันจะพุ่งลงมาที่ด้านล่าง แตะด้านล่างทันที แต่ปรากฏว่าถ้ามันมีเส้น200วันพาดผ่านตรงกลาง ราคามันจะสวิงกลับแล้วก็พุ่งกลับขึ้นไปทำกำไรให้กับทุกท่านได้อีกครั้งหนึ่ง นี่ก็คือจังหวะที่เราจะเข้าเก็งกำไรนะครับ ตัวนี้เข้าเก็งกำไรที่ 62.74 นะครับ ก็เรียนให้ท่านทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ลองดูตัวอย่างและตัวอย่างอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบ อย่างที่เราทำให้ท่านเห็นนะครับว่าถ้าเรารู้ตรงนี้ เราลองไปดูตรงนั้น ดูตรงนู้นตรงนี้ เราก็มาประกอบเป็นปัจจัยต่างๆทำให้ราคามันมีโอกาสดีดตัวพุ่งขึ้นไป ลองรับฟังดูนะครับ แล้วท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ พิจารณาดูเยอะนะครับ ว่าสิ่งเราต่างๆ ที่เราเรียนให้ท่านทราบนั้น มันเป็นข้อมูลที่จะทำให้ท่านทำกำไรนะครับ เพื่อตัวท่านเองนะครับ แล้วเราก็ขอให้ท่านทำกำไรได้อย่างงดงามและสวยงามนะครับ เพื่อที่จะได้ ขอเศษเงินของท่านนะครับ ให้บริจาคกับช anel ของเรานะครับ ก็กดสมัครหรือโดเนทเข้ามาใน การเป็นสมาชิกรายเดือนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงอย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ แล้วมาพบกับคลิปดีๆ แบบนี้ในโอกาสถัดๆไป สวัสดีครับ